ชาร์จจั่วครับ
มาแล้วครับ ไปหรูฮะ
1 gauge ครับเอาหลุม1ใบเข้า soul ครับแล้วก็ item ครับของนักกษัตริย์ครับเก่งมากฮะ
ครับผมตีได้ถึง2รอบนะครับหากมีเพื่อนอยู่2ตัวนะฮะ
จะมีกันไหมนะ
ครับผมแต่ก็ขอจั่วก่อนนะครับผม
อันนี้เขา Black Friday ก่อนนะครับผมนี่มีการกดเลือดให้ด้วยฮะ
ใช่ฮะก็คือจั่วหา item นั่นเองนะครับผม
เราไปเก็บไก่นะครับผมไก่
ไม่ใช่จั่ว item คือฮาโล
เก็บไก่กับอะไรสักอย่างครับ
ครับผมก็อะไรที่ไม่ใช้นะครับเพราะว่าสิ่งที่ต้องการอาซีก็คือโล่มังกรนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็จิ้ม2 damage ฮะ เราก็ผ่าน turn ครับ แต่ไม่รู้นะครับผมเพราะไม่มีเพื่อนนะครับผม
ใช่ครับผม wave แรกตีการ์ดครับ
แน่มีโล่ครับ
โล่มังกรฟ้านั่นเองนะครับ
ไม่งั้นดาบหักแน่ฮะ ตีครับ1ทีเข้าครับดีดขึ้นมือครับ
ครับผม
แล้วก็ชาร์จจั่วครับปึ๊บปึ๊บ
เขาเถินนั่นเองนะครับผมใช้อันดอร์
ใช่ครับแล้วก็คองูครับ
ลงงูครับฟูยุกะครับจัวหนึ่งครับได้งูด้วยครับ
ใช่ครับ
หมู monster เต็มมือเลยครับ
แล้วก็น่าเป็นแอลิสครับแอลิสครับ
มาต่อฮะก็ต้องหาโล่นั่นเองนะครับผม
โอเคครับตรงนี้วัด
ลิงตีกับแอร์เลยครับผมถึง
เวฟครบมากฮะ
มี penetrate ถึง2ครีนะครับผมทำ damage ได้นะครับ
ใช่ครับ ไปหรูมีเพื่อนนะครับผม
โอเคครับจะมีเทคเกิดต่อนะครับผม
สวมใส่ item ครับแล้วก็เทคของแอลิสนะครับ จบการต่อสู้มีนักกษัตริย์แบบแซกจั่ว
ครับแล้วก็ไปรู้ครับใจเลื่อนลุกครับปรับ
ครับผมและโดนนะครับ
ดับโกนิกชูด
โอ
งู
้
ไม่นะลิงตีฮะ
แล้วอย่างนี้ ไม่มีดาบไม่มี double ครับมีแค่นี้ฮะ
ครับตัวมังกรดำฮะ
โอเคครับรอดตัวมาได้ครับผมแก้เกมได้ดีครับผมแล้วคราวนี้ฮะน่าจะ
ใช่ครับ งูลงมาจั่วแล้วก็ลากเป้าทีงูนะ
ครับผมเรียกได้ว่าฝั่งซ้ายนี้ตั้งแต่ Black Friday ไล่ครั้งแรกครับผมอันนี้ครั้งที่2ครับผม
ครับผม
เหมือนการซ้อนๆกันนะครับผม
โอเคฮะเก็บ2ใบปุ๊บ
โอเคครับ ปึ๊บ
อะไรไม่ใช้เก็บครับเมื่อกี้ดาบมาใบที่2นะครับก็เก็บไปเลยนะครับผม
ใช่ครับ ดาบต้องไม่หักครับดาบหักนี่จบกันแน่นอนนะ
ใช่ครับ
แครอทนะฮะ
หมูหมาฮะตัว2ครับ
ครับผมเป็นใบใจเกียรตินะผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้มีโล่แล้วครับเต็มมือเลยฮะ
ใช่ครับโอเคครับกำลังมาครับมีกระต่ายกระตง
ลงกระต่ายฮะ
ลงกระต่าย
Attack Phase ครับผม
โอเคฮะ ตืด
ตึบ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 นับครับก็คือต้องเอาเสือตีข้างนะครับผมแน่ๆฮะเอาออกไปนะครับไม่งั้นโดนยิง
ตืดตืด เก่งมากครับไปดูคลิปเต็มได้ที่ YouTube Kidzncardz Channel